พาตะลุยตลาดวัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีกันค่ะ
ทริปนี้ขอจัดหนักจัดเต็มนะคะ เพราะว่าเป็นทริปของตลาด เปิดกันที่นี่เลยค่ะ ตลาดวัดไผ่โรงวัว จริงๆมาหลายรอบมากและที่จอดรถคือกว้างขวางมาก ทุกคนอยากให้ทุกคนมากัน
ใครที่เป็นสายเฟอร์นิเจอร์ที่นี่ก็มีร้านขายเฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะ มีงานจักสานที่แบบสวยมาก มีหลากหลายมากและราคาก็ไม่แพงด้วยทุกคน อยากให้หลาย ๆ คนได้มาลองอุดหนุนที่นี่นะคะ เพราะส่วนใหญ่เป็นคนในชุมชนเนี่ยเอาของมาขายค่ะ และทีเด็ดของที่นี่ก็คือต้องเป็นปลาน้ำจืดค่ะทุกคน เป็นแหล่งปลาลาที่แบบโอ้โห my god มาก มีเยอะมาก มีหลายสูตรเวอร์ มีหลายร้านให้เลือกชมมาก ๆ นะคะ ทุกคน ปลาสลิดปลาช่อนเอยก็คือเป็นแหล่งของกินของฝากของใช้ในครัวเรือนเลย วันนี้นะคะก็คือจะมาจัดของฝากไปให้กับพี่ๆทีมช่างแล้วก็คุณแม่ค่ะ นั่นก็คือปลาซิวแก้วค่ะ นี่นะคะก็คือโลละ สองร้อยยี่สิบ บาทเอง แล้วทุกร้านนะคะจะมีราคากำกับไว้อย่างชัดเจนนะคะ ราคาย่อมเยาวมาก มีไข่เป็ดไข่นกกระทา มีผักเผือกต่างๆนะคะ ก็จะเป็นของคนในชุมชนเนี่ยเขามาขายเลย เดินเพลินมากทุกคนวันนี้เดินประมาณ สองสาม รอบอะและได้ของหิ้วมาพลุงพลังเลย สายทำกับข้าวสายแบบโอ้โห มาชอบเดินตลาดแบบเราก็คือโคตรชอบเลยทุกคน แล้วที่นี่นะ ผักก็ไม่แพงเลยถุงละ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเงี้ย ของกินก็อร่อยของหวานก็ดีนะคะ อาหารตามสั่งก็ราคาถูกย่อมเยาวมาก อยากให้หลาย ๆ คนนะคะ มาอุดหนุนที่ตลาดวัดไผ่โรงวัวกันเยอะ ๆ เนี้ยจานละ ห้าสิบหกสิบ บาท รวมไข่ดาวทุกคนคิดดูอร่อยด้วยนะ กินข้าวเสร็จก็ต้องเดินต่อค่ะทุกคนก็คือเจอน้องแมวเจอน้องหมาฮิวใจมากที่ตลาดที่นี่นะคะ แต่ว่าเป็นตลาดที่สะอาดมากกว้างขวางมากพ่อค้าแม่ค้าใจดีเวอร์ใครที่กำลังมองหาของฝากแล้วใกล้กรุงมากๆนะคะ อยู่แค่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีแค่นั้นเอง ใครอยากมาสายเที่ยวชิลสงบนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ ตลาดวัดไผ่โรงวัวค่ะ